ฝ่าบาท แสงสีม่วงนั่นมัน เวทสีม่วงเป็นของเด็กนั่น เหมือนนางจะโกรธแล้วก็เลยอยากสู้กับข้า ตอนนี้แหละ จอห์นเตรียมตัว ทำคลอด ฝ่าบาท เดี๋ยวสิพะยะค่ะ กระหม่อมทำคลอดไม่เป็น ชีวิตนี้กระหม่อมยังไม่เคยแตะตัวผู้หญิงเลยนะพะยะค่ะ ข้างในเกิดอะไรขึ้น เราต้องเข้าไปดู ไม่ได้ เขาบอกว่าไม่ว่าจะยังไง จะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามเข้าไปเด็ดขาด ข้าควรจะเชื่อโซเอ และเชื่อในจักรพรรดิผู้นี้ เขาจะต้องจัดการทุกอย่างได้แน่ๆ โอเว โอเว เสียงเด็กร้องนี่นะ คลอดแล้วเหรอ เข้ามาได้ โอเว โอเว พระเจ้า นี่คือน้องสาวของข้าเหรอเนี่ย นางแค่7 เดือนกว่าๆเอง ก็คลอดออกมาแล้วเหรอ โอเว ในตัวของเด็กคนนี้มีพลังเวทที่พิเศษ เกรงว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เห็นแก่โซเอ หากพวกเจ้ายินยอม ข้าสามารถรับนางไปเลี้ยงเป็นบุตรีบุญธรรมเพื่อปกป้องนางให้ปลอดภัยไปตลอดชีวิตได้ เช่นนั้นหม่อมฉันต้องขอบพระทัยเป็นอย่างสูงเพคะฝ่าบาท จบการย้อนความ เกิดอะไรขึ้น เมย์เป็นอะไรไป หม่อมฉันแค่ออกนอกวังไปไม่นาน ทำไมนางถึงเป็นแบบนี้ไปได้เพคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นอันตรายอะไร เอ๊ะ ต่อไปหากข้าไม่อนุญาต ห้ามนางใช้เวทมนต์อีกเด็ดขาด เจ้าเองก็ห้ามแอบสอนเวทของเผ่าคิเคนให้กับนาง นอกจากว่าเจ้าอยากให้นางต้องเลือกระหว่างการสูญเสียความเป็นมนุษย์และกลายเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์และระเบิดตัวเองจนตาย กลายเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์ ระเบิดตัวเองจนตายเหรอ ต่อไปจะไม่มีแล้วเพคะ หม่อมฉันจะไม่สอนให้นางใช้เวทมนต์ของเผ่าคิเคนอีกแล้ว วางใจเถอะ ถึงนางจะเรียนรู้เวทมนต์ของพวกเจ้าไม่ได้ แต่ข้าจะหาคนมาสอนเวทมนต์ให้นางเฉพาะเอง เอ๊ะ ไม่สำคัญแล้ว ขอเพียงเมย์สามารถเติบโตต่อไปได้อย่างปลอดภัย จะใช้เวทมนต์ได้หรือไม่ก็ไม่สำคัญแล้วล่ะ เห็นใจ เฮ้อ เรชิลเองก็ลำบากเหมือนกันสินะ ตอนแรกที่เจ้าหญิงเมย์คลอดก่อนกำหนด และยังมีร่องรอยของปีศาจซ่อนอยู่จางๆ เดิมทีน่าจะอยู่ได้ไม่นาน จึงทำได้แค่ให้นางลงไปอยู่ใต้ดิน ลึกลงไป100 เมตร พร้อมกับการปิดผนึกของฝ่าบาท แบบนี้จึงช่วยทำให้นางเติบโตได้อย่างปกติ 3 ปีก่อน ฝ่าบาท พาหม่อมฉันไปด้วยเถอะนะเพคะ หม่อมฉันกับแม่ไม่สบายใจเรื่องนางเลยจริงๆ ให้หม่อมฉันไปเป็นนางกำนัลธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในวัง เพื่อดูแลนางไปตลอดชีวิตได้ไหมเพคะ เพื่อเจ้าหญิงเมย์ แม่นางเรชิลยอมทิ้งตำแหน่งหญิงศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดต่อกันมา เพื่อมาเป็นนางกำนัลธรรมดาธรรมดา แถมยังไม่สามารถบอกความจริงให้กับเจ้าหญิงเมย์ล่วงรู้ได้ เฮ้อ ช่างน่าสงสารจริงๆ จักรวรรดิรอเรนกำแพงวัง เอ๊ะ สู้เขานะ ลุย พวกเราวิ่งกันมา10 รอบแล้วล่ะ กำลังใจเต็มเปี่ยม เอ๊ะ น้องเจน เจ้าช้าหน่อยสิ เอ๊ะ ใช่ ข้าวิ่งไม่ไหวแล้วนะ ข้ารู้สึกว่ากำลังจะเหนื่อยตายแล้ว <laughs> เวทรักษา เอ๊ะ เจ้าชายโจชัว เจ้าหญิงแซน ไม่ต้องกลัวนะพะยะค่ะ มีเวทมนต์ของกระหม่อม พวกท่านจะไม่บาดเจ็บหรือเหนื่อยตาย ร่างกายของเจ้าชายโจชัวแข็งแกร่งขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก หรือว่าการรักษาของเจ้าหญิงเจนจะได้ผลจริงๆ เจ้าชายเจ้าหญิงสู้ๆนะพะยะค่ะ เจ้าหญิงเจนยังเหลืออีก20 รอบ เจ้าชายโจชัวกับเจ้าหญิงแซนเหลืออีกแค่คนละ10 รอบพะยะค่ะ ไม่คิดเลยว่าร่างกายของเจ้าหญิงเจนจะแข็งแรงขนาดนี้ ต่อให้เป็นชายหนุ่มมาวิ่งรอบวัง10 รอบก็ยังต้องเหนื่อยจนล้มลง แต่นางกลับไม่เป็นอะไรเลย แถมยังวิ่งเร็วขนาดนี้อีก ยิ่งไปกว่านั้น อีก2พระองค์ได้เวทมนต์ของท่านโรต้าคอยช่วยรักษาและเพิ่มกำลัง แต่เพราะร่างกายของนางดูดซับเวทมนต์เลยต้องวิ่งด้วยกำลังของตัวเองเท่านั้น เด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอน ลูอิส นานขนาดนี้แล้วยังวิ่งไม่เสร็จอีกหรือ ทูลฝ่าบาทยังขาดอีกนิดหน่อยพะยะค่ะ จอห์นกระตุ้นพวกเขาหน่อยสิ ฝ่าบาทแบบนี้ไม่ดีมั้งพะยะค่ะ พะยะค่ะฝ่าบาท เวทอัญเชิญ เอ๊ะ อ้า สิงโต น่ากลัวมาก เร็วเข้า2 ชั่วโมงต่อมา อะ เหนื่อยเป็นบ้าเลย นั่นน่ะสิ เสด็จพ่อ พวกเราวิ่งเสร็จแล้วพะยะค่ะ เสด็จพ่อ10 รอบนี้ของพวกเราเมื่อเทียบกับ10 รอบแรกแล้ว เร็วกว่าเดิมถึง2 ชั่วโมงเลยนะเพคะ ทำได้ดีมาก ต่อไปพวกเจ้าต้องมาวิ่งคนละ20 รอบทุกเช้า อะ เออทุกวันเลยเหรอ